มีร้านโตเผือกทอดค่ะ ทำน่าทานมาก ต้นหอมเพียบเลยอ่ะ ใครชอบทานแบบขนมครกต้นหอมนะ ที่นี่แบบ สะใจมาก แล้วสีสวยกำลังดีเลยค่ะเนี่ยกรอบนอกนุ่มใน โอ้สาวกนะคะ ขนมครกน้องการขนมครกทรงเครื่องค่ะ แม่ค้าที่นี่น่ารักจังอ่ะ ข้าวมันไก่นะคะร้านนี้ มีข้าวเม่า ข้าวเม่าน่าทานมากอ่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แม่ค้าที่นี่อัธยาศัยดีจัง ขอบคุณนะคะ เอาจริงๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าถ้าเราเจอร้านค้านะคะ ที่พ่อค้าแม่ค้าอัธยาศัยดีอ่ะ มันทำให้เราอยากกลับมาอุดหนุนเขาค่ะ เอากับข้าว สะอาดจัง ทำใหม่ๆนะคะ ครัวเจ๊เลไลค่ะ โจ๊กน่ากินมากเลยอ่ะ น่ากินหลายร้านมาก ปูแซนด์วิชยี่สิบนะคะฉ่ำๆฝรั่งค่ะเพื่อนๆ บ้านสวนนครชัยศรีนะคะ ฝรั่งนครปฐมกิมจูค่ะ เสื้อซับนะคะ กางเกงช้าง บางร้านเขาก็เริ่มตั้งแล้วตั้งแต่เก้าโมงสิบโมง ตอนนี้เขาทำใหม่อ่ะ สะอาดสะอ้านมากเลย สามารถมากันได้นะคะ อยู่เยื้องๆกันกับตลาดสดธนบุรีเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะลิศอยู่ตรงถนนบรมราชชนนีค่ะ ตรงนี้คือตลาดเซฟเซ็นเตอร์นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยตรงไปทางนี้อีกหน่อยหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น พุทธมณฑลสายสองแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวนะคะ ตลาดเซฟเซ็นเตอร์กัน เผื่อท่านไหนนะคะ สนใจ อยากจะหาที่ค้าขายก็ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ มาไม่ถูกยังไงก็สามารถโทรสอบถามได้นะคะ ที่จอดรถก็มีนะคะ ด้านหลังค่ะ เดี๋ยวบอก คร่าวๆนะคะ พิกัดนะคะ ตลาดเซฟเซ็นเตอร์เนี่ยจะอยู่เยื้องๆกันกับ ตลาดสด ธนบุรีนะคะ ตลาดสดธนบุรีเนี่ยใหญ่ๆเลยอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวจบจากเดินเที่ยวตลาดนี้แล้วจะพาข้ามไปค่ะ เส้นทางที่ลิศมาวันนี้นะคะ รถเมล์เลยเพื่อนๆห้าหนึ่งห้านะคะ ถึงห้าห้าหกก็ผ่านค่ะ เข้าไปดูกันเป็นศูนย์อาหาร วันนี้ที่ลิศมาเป็นวันที่สี่นะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่การทำงานนะคะ หลังจากหยุดยาวไปหลายวันค่ะ วันนี้วันที่สี่นะคะ สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ เวลาตอนนี้นะคะ ก็เก้าโมงห้าสิบนาทีนะคะ จะเห็นชัดไหมเอ่ย เรือนรางเชียว เดินเลย นี่ร้านค้านะคะ เริ่มขึ้นแล้ว เขาขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าค่ะ เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มเลย ถอดฮู้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าตกใจ นี่สองฝั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทีละฝั่งค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวนะ มีน่องไก่น่องใหญ่มาก ข้าวมันไก่ปัญญา เรียกว่าคนที่อยู่แถวนี้นะคะ ของกินเยอะมากๆ จุกๆเลยนะคะ ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเลย เจ๊ ตุ๋ยก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ เผื่อใครอยู่แถวนี้ค่ะ เอ่อ เส้นจากทาง ด้านหลังลิฟต์อะนะคะ ทางเมื่อกี้ที่หันอีกฝั่งหนึ่งอะจะเป็น สายใต้ใหม่นะ ไม่ไกลค่ะเพื่อนๆ ถ้ามาเนี่ย ถ้ามารถเมล์นะ อย่าลงผิดป้ายนะคะ เพราะว่ามันจะเดินไกลอะ ถ้า ถ้ามาในย่านนี้มันจะค่อนข้างป้ายรถเมล์แต่ละที่เนี่ย มันจะทิ้งช่วงกันห่างนิดนึง เกาเหลาหมูน้ำตกนะคะ อ่า รถเมล์ลงป้าย โรงพยาบาลธนบุรีสองค่ะ โรงพยาบาลธนบุรีทวีวัฒนานะคะ ถ้า ถ้า อ่า ได้ยินเสียงเขาบอกว่าป้ายถึงตรงนั้นก็เตรียมลงได้แล้วนะคะ หรือว่าให้มองฝั่งตรงข้ามไว้เห็นแมคโดนัลด์อ่ะนะคะ เห็นตลาดสดธนบุรีอ่ะก็เตรียมลงได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเลยไปอีกป้ายเนี่ยจะต้องข้ามแยกนะ จะต้องเดินย้อนกลับมา ถ้าเอารถมาก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเดินเนี่ยมันจะ ถ้าออกมาทางพุทธมณฑลอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างจะ ไกลนิดนึงนะคะ แต่ละป้ายรถเมล์อ่ะ ไกลไม่เท่าไหร่เลย หว่า หว่าเหว่เหว่ว้าเลยนะคะ เวลาเดินนะ <chuckles> ทางนี้เป็นตลาดสดค่ะ จ้องจะมาเดินที่นี่หลายรอบแล้วนะคะ ตั้งแต่มาตลาด ตลาดฝั่งตรงข้ามแล้ว ตั้งแต่มาตลาดสดธนบุรีแล้ว แต่ตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงแบบโควิดอะค่ะนะคะ ร้านค้าก็ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยมี ตอนนี้เขาทำใหม่อะ สะอาดสะอ้านมากเลย ช่วงเย็นๆน่าจะมีพวกเสื้อผ้าร้านต่างๆเยอะเลยนะคะ นี่ๆมันจะเป็นโซนเสื้อผ้าอยู่ด้านหลังค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เช้านะคะ เก้าโมง เก้าโมงกว่าๆ เสื้อซับนะคะ กางเกงช้าง บางร้านเขาก็เริ่มตั้งแล้วตั้งแต่ เก้าโมง สิบโมง อืม เขาทำใหม่ค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ก็ ร้านค้าที่อยู่ในร่มอะไรแบบนี้ก็จะ จะสบายหน่อยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าฝนตกจะขายไม่ได้ เพราะฝนตกลูกค้าก็หนีนะคะ ด้านหลังก็เป็นร้านอีกนะคะเนี่ย เราเริ่มเดินเข้าไปที่มีของกินเลยดีกว่า กุยช่ายสองเจ๊ กำลังเริ่มเปิดร้านค่ะ ออกมาดูฝั่งนี้นิดนึงนะคะ เซอร์เวย์ เซอร์เวย์ เผื่อท่านไหนอยู่แถวนี้ สวัสดีค่ะ เผื่อท่านไหนอยู่แถวนี้นะ จะได้หาที่กินที่อะไรกัน เนี่ยมีท็อปนะคะ อยู่ตรงนี้ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม ออกไปอีกนิดนึงก็ใกล้ถึงบ้านแล้วล่ะ อ่า ข้าวเหนียวหมูเนื้อ โอ้ น่าทานมากนะคะ คลุมพลาสติกด้วย อุ๊ย เห็นป้ายไก่ย่างบางตาลนะคะเนี่ย สายสอง สายสามนะคะ สายสี่ สายสี่ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ วัดไร่ขิงอะไรก็อยู่ไม่ไกลนะคะ ดอนหวายนะคะ ห้าห้าหกเนี่ย ไปเที่ยวตลาดน้ำดอนหวายได้ค่ะ ไป ไปตลาดดอนหวาย ตลาดนั้นเปิดทุกวันนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ประมาณ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นอะไรแบบเนี้ย ไปเที่ยวกันได้ของกินจุกๆค่ะ ดอนหวาย ดอนหวายก็อยู่ในอำเภอสามพรานแล้วนะคะ จังหวัด จังหวัดนครปฐมแล้วนะ ตรงนี้เป็นเขตติดต่อนะคะ ใกล้ ใกล้นครปฐมแล้ว โอ้ กับข้าว สะอาดจัง ทำใหม่ๆนะคะ ครัวเจ๊เลไลค่ะ เดี๋ยวลิจะวนเก็บนะคะ มันจะมีหลายสองล็อกสามล็อก โอ้ มีโต๊ะนั่งทาน ครัวป้าแมว อันนี้น่าจะเป็นอาหารตามสั่งค่ะ อ่า ใช่ ราคาก็หกสิบบาท เจ็ดสิบบาทนะคะ ข้าวหมูแดงหกสิบ ห้าสิบ มีโต๊ะ มีพัดลม มีน้ำปั่น โอ้ แม่ค้าที่นี่น่ารักจังอะ ข้าวมันไก่นะคะร้านนี้ ยิ้มตลอดเลยนะ ที่เห็นแม่ค้าเรียกสองร้านแล้วนะ ทักสองร้านแล้วยิ้มสวัสดีค่ะ มีบ้านสวนกล้วยทอดค่ะเพื่อนๆ อ่า มีข้าวเม่า ข้าวเม่าน่าทานมากอ่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แม่ค้าที่นี่อัธยาศัยดีจัง ขอบคุณนะคะ เอา เอาจริงๆนะคะเพื่อนๆ ถ้า ถ้าเราเจอร้านค้านะคะ ที่พ่อค้าแม่ค้าอัธยาศัยดีอ่ะ มันทำให้เราอยากกลับมาอุดหนุนเขาค่ะ บางครั้งถ้าเราคุยกันถูกคอเนี่ย เราคิดถึงเขานะคะ เราก็กลับมาหาเขานะคะ โอ้ ขนมมีพวกบัวลอยน้ำขิงนะคะ ขนมหวาน ปออยู่เย็นเจ้าเก่า ขนมปังค่ะ สิบห้าบาทนะคะ นี่ โอ้ แซนด์วิชยี่สิบนะคะ ฉ่ำๆ เพื่อนๆพี่ๆที่รับชมคลิปนี้อยู่นะคะ จะมีงาน โอท็อป นะคะ Mid Year ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ แล้วก็จะมีงานกาชาดด้วยอ่ะ อยู่ตรงหน้าอารีนาเลยนะคะ เขาจัดใกล้เคียงกัน ทีเนี้ยเอาพูดถึงงาน โอท็อป ก่อนนะคะ งานกาชาด งานกาชาดไม่ค่อยห่วง เพราะว่าคนจะเที่ยวกันคล้ายๆงานวัดงานอีเวนต์อะไรเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะคะ อันนี้ร้านโตเผือกทอดค่ะ <laughs> ทำน่าทานมาก เดี๋ยวค่อยๆคุยไปค่ะเพื่อนๆ ทีนี้งาน โอท็อป มันจะมีสินค้านะคะกว่า สองพัน ร้านค้าเลยจากหลายจังหวัดด้วย พี่ๆเพื่อนๆนะคะ อ่า อยากให้ลิศไปร้านไหน คอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ อยากดูอะไร เพราะว่าสินค้ามันเยอะมากค่ะเพื่อนๆ หรือว่าท่านไหนค้าขายไปงาน โอท็อป อยู่นะคะ ไปขายที่นั่นอยู่ อยากให้ลิศไปขายที่ร้านก็คอมเมนต์เอาไว้นะคะ ฝรั่งค่ะเพื่อนๆ บ้านสวนนครชัยศรีนะคะ ฝรั่งนครปฐมกิมจูค่ะ อืม วิตามินซีเพียบเลย กิมจูนครปฐมนะคะ มีแป้นสีทองด้วย ขอประทานอภัยค่ะ ลิศไม่ได้ไม่เห็นราคานะคะ
แบ่งนะคะขนมกินกับมะพร้าวค่ะข้าวแกงปักใต้ค่ะ
อา ขนม ขนมอะไรนะคะ โกซุย
เป็นขนมถ้วยทางใต้กินกับมะพร้าวนะคะ
อ๋อ ขอถ่ายหน่อยนะคะ
น้ำตาลทรายแดงอร่อยนะขนมภูเก็ต
เอา เอากล่องหนึ่งค่ะ ไม่เคยทานเลย เขาเรียกขนม
โอซุยภูเก็ตเรียกเรียกโอซุยถ้าจังหวัดอื่นเรียกขนมด่างขนมกี่คือเป็นขนมถ้วยทางใต้มันเรียกไม่เหมือนกัน
โกซุย ขนมด่างคล้ายกีจ้างไหม
ใช่ใช่
อ๋อคล้ายด้วยผมเข้าใจอยู่นะคะลิศเป็นคนชอบกินกีจ้างมากเลยอ๋อนี่ที่นี่เขากินกับมะพร้าวเออแปลกดี
ใช่ถ้าคนกรุงเทพกินเหมือนเรากินเปียกปูนอ่ะ
อาค่ะ จะหวานๆหนึบๆอะค่ะเพื่อนๆ กินกับมะพร้าวก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง มันต้องกินคู่กันกับมะพร้าวขูดอะค่ะเพื่อนๆ พอกินกับมะพร้าวขูดเนี่ยมันจะหวานๆเค็มๆมันๆนะคะ อร่อย
ว่าทางใต้ก็จะใช้โอทึงทำที่ก็ใส่ในเฉาก๊วยอ่ะ
เฮ้ยน่าทานมากเลยยี่สิบบาทอันอันนี้มีให้ทานทุกวันไหม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ มีทุกวันค่ะ
เดินมาค่ะเพื่อนๆหลังๆนะคะขอบคุณมากค่ะติดกับสลัดแขก
ขอบคุณค่ะ ตลาดแขกดังนะ อร่อยน้ำแกงแล้วก็มีข้าวยำปักใต้
อา ร้านนี้เป็นร้านปักใต้แหละเพื่อนๆนะคะ มีของกินที่แบบราคาน่ารักๆสลัดแขกสี่สิบบาทนะคะข้าวยำห้าห้าขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ขายถึงกี่โมงอะคะ
ไปถึงเย็นประมาณไม่ถึงทุ่มก็กลับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะอืมสลากกินแบ่ง สวัสดีค่ะ <chuckles> พ่อค้าแม่ค้าที่นี่น่ารักมากอะ ชมหลายรอบแล้วนะ เพราะว่าลิศเห็นหลายคนไง อันนี้เป็นร้าน อ่า เขาเรียกอะไรนะ วัตถุดิบในการทำอาหารค่ะ พวกถุงพวกอะไรก็มีนะคะ หนึ่งผักสดนะคะ เมื่อกี้ลิศเดินทางไหนวะ เดินล็อกไหนเนี่ย น่าจะเป็นล็อกตรงนู้นนะคะ ตลาดขนาดกำลังลิศเดินสบายๆเลยค่ะ อย่างเงี้ยเนียนๆได้นะคะ เอ่อ เดินละเลียดได้เลยอ่ะ อืม คุยเรื่อง โอท็อป ก่อนนะคะ โอท็อป เป็นอะไรที่เดินยากค่ะเพื่อนๆ แล้วน้องๆที่ทำ YouTube อ่ะ อินฟูต่างๆอ่ะ บาง บางครั้งเขาไปแล้ว บางทีเขาไม่ได้รับ รับงานไงคะ เขาเป็นอีเวนต์ ไม่ได้รับงานอีเวนต์เนี่ย เขาเดิน walk แบบลิศเนี่ยค่ะ คือไม่ได้รับจ้างไป walk อะนะคะ แล้วทีนี้มัน มันเดินยากตรงที่มันเพลงมันมีลิขสิทธิ์อ่ะเพื่อนๆ เพลง โอท็อป อ่ะ ทีเนี้ยคนทำ YouTube อ่ะ เขาก็ต้องกินต้องใช้ใช่ไหมคะ เขามีรายได้จาก YouTube อ่า มีรายได้จากโฆษณาที่วิ่งเข้าเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ อุ๊ย น้องการนี่ต้นหอมเยอะมากเลย อืม ต้นหอมเพียบเลยอ่ะ ใครชอบทานแบบขนมครกต้นหอมนะ ที่นี่แบบสะใจมาก แล้วสีสวยกำลังดีเลยค่ะเนี่ย กรอบนอกนุ่มใน โอ้ สาวกนะคะ ขนมครก น้องการขนมครกทรงเครื่องค่ะ อืม เล่าต่อนะคะ ร้านนี้นะคะ ร้านนี้ชีพจรลงพุงค่ะ เย็นตาโฟลูกชิ้นแคะ นี่น่าทานมาก โอ้ย ถ้าลิศไม่ติดว่าจะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะ ลิศจะซื้อเยอะกว่านี้เลยนะคะเนี่ย อ่ะ ขาหมูร้านนี้นะคะ เต็มเต็ม อืม ขาหมูเอกชัยนะคะ ใกล้พัดลมเลยค่ะ เดี๋ยวออกไปเดินอีกล็อกหนึ่งนะคะ ทางฝั่งนู้น มา มาเล่าต่อค่ะ อ่า คือน้องๆ หรือแม้กระทั่งตัวลิศเองอ่ะ มีรายได้จากโฆษณาที่วิ่งเข้านะคะ ในคลิปแต่ละคลิปเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้ไปรับจ้างไงคะ ไม่ได้ไปแบบจากหน่วยงานไหนมาจ้างให้ไปเดินถ่ายใช่ไหมคะ ก็มีรายได้แค่ตรงนี้ ทีเนี้ย พอ โอท็อป เนี่ยเป็นอะไรที่มันมีเพลงลิขสิทธิ์อ่ะ ก็คือเพลง โอท็อป เลยอะค่ะ เพลงที่เขาเปิด โอท็อป เลยแหละ เพราะว่าถ้ามันมีเพลงลิขสิทธิ์อ่ะ รายได้ที่ที่เขาเป็นโฆษณาที่เข้าอ่ะ มันจะไปเป็นของเจ้าของค่ายเพลงไงคะ ไม่ใช่เป็นของช่อง YouTube อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้ถ่ายแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปทางซ้ายค่ะ คือถ้าคลิปไหนอะมีลิขสิทธิ์เพลง มีเพลงที่เขาอ้างลิขสิทธิ์เนี่ย รายได้ที่เข้าในคลิปนั้นน่ะ จะเป็นของเพลงค่ายเพลงทันทีค่ะ YouTube ก็จะไม่ได้รายได้นะคะ อันนี้มันต้องคนที่แบบเขาอยากทำจริงๆอ่ะเขาตั้งใจจะทำให้จริงๆอ่ะนะคะ หรือไม่ก็ต้องเป็นคนที่เขามีเทคนิคในการแบบ อ่า ซอยเพลงหรือว่าปิดเสียงเพลงไปเลยอะไรเงี้ย แล้วก็มามาพากย์เอาทีหลังอะค่ะเพื่อนๆ ทีนี้มันมันก็จะเป็นอะไรที่ที่ยากอะนะคะ ที่ยุ่งอะ เอ่อน้องๆอะไรพวกนี้บางทีเขาก็ไม่ไปเลยนะคะ จับไม่ไปเลยก็กลายเป็นว่าคนไม่ค่อยมีอินฟูไปรีวิวเท่าไหร่นะคะ แบบ walk walk เดินถ่ายนะก็จะน้อยลงอ่ะนี่อยากชวนน้องๆนะคะอ่าไปไปรีวิวงาน โอท็อป เยอะๆนะคะ เหมือนกับ เป็นการช่วยนะคะ ช่วยสินค้าไทยนี่แหละ ให้คนรู้จัก ก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะร้านนี้ อย่างลิศรีวิวเนี่ยลิศไม่ได้อ่าเก็บตังค์สถานที่ที่ลิศไปรีวิวไม่ได้เก็บตังค์ร้านค้าลิศได้ในส่วนที่ลิศได้นะคะเพื่อนๆลิศได้ในการที่มีโฆษณาเนี่ยที่ YouTube เขาโยนเข้า แล้วแล้วเพื่อนๆไม่ไม่ได้กดข้ามเนี่ยลิศก็จะได้เปอร์เซ็นต์ที่เขาแบ่งให้นะคะลิศก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ลิศพอใจนะคะลิศลิศอยากอ่าลิศมีความสุขที่ทำประมาณนี้นะคะลิศไม่ได้หวังว่าจะต้องมีใครมาจ้างแล้วเราจะต้องไปทำงานตามที่เขาจ้างอะค่ะลิศมีความสุขที่ได้เดินเที่ยวตามมีตามเกิดของลิศนะคะอยากกลับก็กลับอยากไปก็ไปอะไรแบบนี้ ก็ ก็ยังจะไปอยู่นะคะโอท็อปเนี่ยอยากไปถ่าย ร้านที่เขาเขาประชาสัมพันธ์ไม่เก่งอ่ะเพื่อนๆท่านไหนที่ไปงานแล้วอยากให้ลิศอ่าไปถ่ายที่ร้านอ่ะ คอมเมนต์ไว้ในคลิปนะคลิปไหนก็ได้บอกเสามานะคะบอกร้านมาบอกเสามา บอกเสาว่าจะเดินง่ายค่ะบอกว่าเพื่อนๆอยู่ตรงเสาไหนนะคะแล้วก็บูธที่เท่าไหร่ขายอะไรอ่ะเดี๋ยวลิศหาเจอค่ะ เพราะว่างานมันใหญ่อ่ะมันหลายร้านบางทีลิศก็เดินไม่ทั่วหรอก เนี่ยน่ากินอ่ะน่ากินหลายร้านมาก เอาเป็นว่าเราเที่ยวไปคุยไปนะคะอาจจะไม่ได้โฟกัสอาหารหรืออะไร อ่าเฉพาะซะทีเดียวนะคะ แนะนำสถานที่กินที่เที่ยวในครั้งต่อๆไปหรือครั้งก่อนหน้าด้วยนะคะ ผัดไทยค่ะ มีโจ๊กอ่ะ มีโจ๊กน่ากินมากเลยอ่ะ
ให้เขาก่อนก็ได้
มีปลาโกด้วย
แล้วก็มาคุยกัน
ราดหน้าค่ะเพื่อนๆราดหน้ายอดผัก ขอบคุณนะคะเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและติดตามลิศนะคะขอบคุณ Super Thanks ค่ะคุณสุเมธนะคะ Super Thanks มาในคลิปแบบที่ลิศเดินพา อ่าไปดูสถานที่ต่างๆอ่ะเดินริมถนนหนทางอ่ะนะคะ Super Thanks ให้ลิศคลิปประมาณนั้นบ่อยมากเลยอ่ะลิศขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือไอ้คลิปพวกนั้นน่ะไอ้คลิปแบบนั้นน่ะมันใช้กำลังภายในเยอะค่ะ <laughs> มันมันมันต้องเดินนะคะแล้วมันร้อนนะคะลิศขอบคุณมากๆเลยนะคะที่พอเห็นแบบ Super Thanks มาลิศก็โอ๊ยดีใจนะคะมันเหมือนกับเราได้แบบกำลังใจอะค่ะมันไม่ใช่ว่าเงินจะอะไรนะคะมันเหมือนเราได้กำลังใจอะค่ะเพื่อนๆมันเหมือนว่าเอ้ยคลิปนี้มีคนเขาดูอยู่นะมีคนเขาเห็นอยู่นะ ซึ่งมันเป็นคลิปที่แบบเดินริมถนนหนทางอ่ะแล้วลิศก็จะใส่รายละเอียดลงไปนะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะระหว่างทาง ลิศชอบค่ะตลาดที่นี่นะคะสะอาดร้านค้า สะอาดสะอ้านนะคะมีที่กินนะคะแล้วก็ที่นั่งทานเยอะเลยพ่อค้าแม่ค้าอัธยาศัยดีด้วย ก็สามารถมากันได้นะคะอยู่เยื้องๆกันกับตลาดสดธนบุรีเลยค่ะ ลงป้ายรถเมล์โรงพยาบาลโรงพยาบาลธนบุรีสองนะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราปิดคลิปกันตรงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ